สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Rusanee Senbat นะคะ รหัสนักศึกษา 053 สาขาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาพูดในหัวข้อเรื่องคุณลักษณะของครูในยุคดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะของครูในยุคดิจิตอลมีหลายรูปแบบนะคะ ก็คือ 1. ความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีนะคะ คือการใช้แพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ในการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2นะคะก็คือความยืดหยุ่นและการปรับตัวนะคะ ก็คือปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ ก็คือการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ 3นะคะก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์สื่อการสอนที่น่าดึงดูดใจให้เหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ 4นะคะก็คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ สื่อสารกับนักเรียนหรือผู้ปกครองผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างชัดเจนและให้เข้าใจค่ะ 5 ก็คือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือมีทัศนคติที่เปิดกว้าง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องค่ะ 6 การส่งเสริมจริยธรรมดิจิทัลนะคะก็คือการสอนการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและมีจริยธรรมค่ะ 7นะคะก็คือการเป็นผู้นำและการเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ก็คือใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมด้วยค่ะ สรุปนะคะครูในยุคดิจิตอลจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี ในทางด้านความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารได้ดี การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักจริยธรรม การปลูกฝังการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยต่อนักเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ